ฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย เมื่อเรารู้เราเข้าใจว่าต้องไปให้ถึงนิพพานเนี่ยเราต้องรู้ว่าจะไปยังไง ก็คือก็คือหนทางแห่งมรรคแปดนั่นแหละ ทุกข์สมุทัยนิโรธแล้วก็มีมรรคเนี่ยแหละมรรคซึ่งมีองค์แปดก็คือมี สัมมาทิฏฐิความเห็นถูกก่อนว่าการที่เรายังเวียนเกิดเวียนตายในโลกวัฏสงสารเนี่ย ย่อมไม่ใช่ที่พ้นทุกข์อย่างแท้จริงเราก็ต้องไปให้ถึงที่พ้นทุกข์ก็คือพระนิพพานให้ได้นั่นแหละ แล้วก็มาพิจารณาก็คือมีความ สัมมาสังกัปโป ก็คือมาพิจารณาให้ พิจารณาให้เห็นแจ้งตามความเป็นจริง ว่าสิ่งที่เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เราทุกข์ก็เพราะเรามีการเกิดอยู่นั่นแหละ เมื่อเราคิดถูกเห็นถูกแล้วเราก็ หาทางดับการเกิดนะทีเนี้ย ด้วยการที่เรามีความ เขาเรียกว่าสัมมาวาจาก็คือ พูดในสิ่งที่ดี อย่าไปสร้างกรรมที่มันผิดศีลขึ้นมา เพราะศีลเนี่ยเขาก็ ตั้งแต่ศีลห้านะเขาก็จะมีเรื่องของ วาจากับกายที่ว่าให้เป็นปกตินะ วาจาเนี่ยนะ อย่างกายนี่ก็คือฆ่าสัตว์นี่ก็ทางกายก็ว่านะ ถ้าเกิดว่าลักทรัพย์นี่ก็เป็นทางกาย ถ้าเกิดแย่งคนรักผู้อื่นก็ทางกาย พูดปดนี่วาจา <coughs> ดื่มสุราเมรัยนี้ทางกายก็ว่านะ ดังนั้นสัมมาวาจา อันนี้ก็เป็นเรื่องอยู่ในกรอบของศีล สัมมา กัมมันโตอันนี้ก็เป็นเรื่องของการกระทำนั่นแหละทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในกรอบของศีล ที่ไม่เบียดเบียนใคร การประพฤติชอบ ประกอบด้วยศีลด้วยธรรม สัมมาอาชีโวก็คือเลี้ยงชีพก็คือเลี้ยงชีพในสิ่งที่ไม่เบียดเบียนใคร หาเลี้ยงชีพในอาชีพที่ถูกต้องดีงาม ไม่มีตัวทอนและก็ไม่มีตัวทับ <laughs> คุยกันว่าไม่มีตัวทับก็คือ อาชีพที่ทำไปแล้วมันมาทับถมเรา ไม่ใช่ทอนมันแต่ถ้าทอนมันก็คือ มันมี สิ่งที่ได้ผลประโยชน์ได้ได้ได้กำไร แล้วก็ จ่ายออกไปส่วนหนึ่งก็คือทอนออกไปส่วนหนึ่ง แต่อันนี้เป็นตัวทับถมเราเลย ถ้าเราไป ทำอาชีพที่ ผิดศีลนะ และถ้าเกิดว่า <coughs> เรามีการรักษาศีลได้แล้ว เราก็มีความเพียรมีการฝึกฝนที่จะละกิเลสตัณหา แล้วก็สร้างความดีขึ้นมา สัมมาวายามะ ความเพียรชอบ สัมมาสติก็คือการระลึกรู้ในความเป็นจริง ก็คือตามดูตามรู้สภาวธรรมของจิต กาย เวทนาจิตธรรมนี่แหละที่บอกว่าสติปัฏฐานสี่นะ แล้วก็ในส่วนของจิตตั้งมั่น จิตตั้งมั่นก็คือสัมมาสมาธิ มีจิตตั้งมั่นเป็นหนึ่ง เอกคตา และก็อุเบกขา ก็คือมันมีตั้งแต่วิตกวิจารปิติสุขนั่นแหละ แล้วก็มาถ้าได้ฌานสี่ก็จะมีองค์สองก็คือ จิตอารมณ์เป็นหนึ่ง เอกคตา แล้วก็วางเฉยในทุกสิ่งทุกอย่าง อุเบกขา อันนี้เขาเรียกว่าองค์ฌานสี่ ฉะนั้นเราฝึกสัมมาสมาธิให้มันได้ มันก็จะได้ถึงขั้นที่เรียกว่า มรรคแปดนั่นแหละ สัมมามีความเห็นชอบ คิดชอบ พูดชอบ อาชีพ การประพฤติชอบ อาชีพชอบ เพียรชอบ สติชอบ สมาธิชอบ ย่อลงมาก็คือ สัมมาทิฏฐิกับสัมมาสังกัปโปนี่ก็คือความเห็นชอบแล้วก็คิดชอบนั่นแหละ อันนี้ให้มันเป็นเรื่องของปัญญา สัมมาวาจา สัมมา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว อันนี้เป็นเรื่องของศีล สัมมาวายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ เป็นเรื่องของสมาธิ ก็เลยมีศีลธรรมสมาธิปัญญาที่พวกเรานี่แหละ จะต้องประพฤติปฏิบัติตามให้มันได้ ให้มันถึงนิโรธ ถึงพระนิพพาน ถึงการดับเชื้อแห่งการเกิด ซึ่งพระองค์ท่านก็ให้หลักสูตร ให้พระพุทธเจ้าน้อยมาก็คือหลักสูตรค้นหาตัวตนก็เอามรรคแปดนี่แหละ หรือเอาศีลสมาธิปัญญานี่แหละ มาเป็นหนทางในการปฏิบัติหลักสูตรของพวกเรามีห้าขั้นตอน ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือตั้งใจรักษาศีล สมาทานศีลของความเป็นนักบวช หรือศีลฆราวาสก็ได้ ถ้าอยู่ในบ้านในเรือนอยู่ ยังไม่ได้ออกมาปฏิบัติ อยู่ในสำนัก เราก็สามารถรักษากรอบในศีลห้าได้ เพราะศีลห้า มันก็สามารถเป็นอริยเจ้าได้ รองรับความเป็นพระโสดาบันพระสกิทาคามีได้ ถ้าศีลแปดก็อยู่ในบ้านในเรือนก็รองรับความเป็นพระอนาคามีได้ รองรับถึงพระอรหันต์ก็ได้ แต่ว่าอรหันต์ถ้าอยู่ในบ้านในเรือนก็ ชีวิตก็จะจบสิ้นกันในความเป็นการมีเขาเรียกว่า การอยู่ในกายของฆราวาสนั่นนะ ก็คือ จะตายในระยะเวลาอันสั้น ก็คืออาจจะหนึ่งวันหรือว่ากี่วันก็ไม่รู้ แต่ใช้เวลาแป๊บเดียวนั่นนะ ถ้าเป็นอรหันต์ก็ต้องตาย เอาพูดง่ายๆ ตายในระยะเวลาสั้น แต่ถ้าเกิดว่าเรามาเป็นนักบวชนักปฏิบัติเนี่ย มันเป็นศีลพรหมจรรย์ มาโกนหัว มาพฤติปฏิบัติธรรมในวัดวาอารามเนี่ย มันจะจะอยู่ ในเพศของที่จะรองรับความเป็นอรหันต์ได้ ฉะนั้นศีลเนี่ย เราก็ต้องมีเป็นบันไดหรือว่าเป็นจุดเริ่มต้น อย่างหลักสูตรค้นหาตัวตนเนี่ยมีศีลเป็น บันไดขั้นที่หนึ่งนะ ขั้นที่สองก็คือให้รู้เข้าใจในความเป็นตนในเบื้องต้น รู้เข้าใจว่าเราเป็นดวงจิตนะ ก่อเกิดขึ้นมายังไง แล้วก็มาเวียนเกิดเวียนตายในวัฏสงสารเนี่ย เมื่อเราได้สร้างสั่งสมบารมียังไม่เติมเต็มเนี่ย เราก็ต้องเวียนเกิดเวียนตายไปก่อนนะ จนเรารู้สึกว่าเอออยู่ในวัฏสงสารมัน เป็นทุกข์นะ ก็เริ่มเห็นทุกข์แล้ว ก็เลย เริ่มเข้าใจในเหตุแห่งทุกข์ ก็เลยดำเนินหนทางที่จะไปสู่ความพ้นทุกข์ละ ก็คือมีธรรมคำสอน มีการประพฤติปฏิบัติอยู่ในมรรคแปดนั่นแหละ หรือว่าศีลธรรมสมาธิปัญญา เมื่อเข้าใจในธรรมชาติในเรื่องของวัฏสงสาร เข้าใจธรรมชาติของพระนิพพานน่ะ เราก็จะได้เป็นผู้ที่ไป ปรารถนาที่จะไปสู่พระนิพพาน ขั้นตอนที่สามพวกเราก็เอาจิตของพวกเราเนี่ยที่เป็นตัวตนออกมาชำระล้างมาฟอกจิต ขั้นตอนที่สี่ก็ ฝึกจิตให้มีความตั้งมั่นเป็นสมาธิด้วยกรรมฐานหลวง ขั้นตอนที่ห้าก็คือเมื่อจิตอันมีความรู้ตื่นขึ้นมาจากการฝึกฝนจิตอันเป็นการฝึกทะลวงจิตไปแล้วนั้นนะ เราก็เอามาพิจารณาเห็นแจ้งใน กาย เห็นแจ้งในกรรม เห็นแจ้งในกิเลส แยกจิตให้เป็นผู้รู้ผู้ตื่นเบิกบานให้เป็นอิสระเหนือกายเหนือกรรมเหนือกิเลส จิตเราก็เลยเป็นอิสระ เข้าถึงความมีกับไม่มีเสมอกัน เข้าถึงความเป็นผู้หลุดพ้นจากอำนาจครอบงำของ กิเลสตัณหาทั้งปวง เป็นผู้มีภูมิคุ้มกันที่เข้มแข็งใน สิ่งต่างๆที่จะมาครอบงำ ก็เลยเข้าถึงพระนิพพาน เข้าถึงนิโรธะนั่นนะเข้าถึงการดับไม่มีเชื้อ แต่ว่าค่อยๆฝึกไปนะอย่าไปรีบเร่งมัน ค่อยๆทำไปเดี๋ยวมันจะตกถนนหนทางใช้ความเร็วสูง เดี๋ยวมันจะแหกโค้งซะก่อน <laughs> แต่ช้ามันก็ไม่ดีนะ เร็วมากก็ไม่ดีเอาพอดีพอดีเดินทางสายกลาง หาความเป็นกลางให้ได้ในสำหรับแต่ละคนนะ พอดีมันอยู่ตรงไหน ตึงเครียดเกินไปก็ไม่ดีเคร่งครัดเกินไปก็ไม่ดีอยู่ในความพอดีวางจิตให้มันอยู่ในความ เป็นกลาง เร่งรัดปฏิบัติมากไปก็ไม่ดี ทำอะไรที่มันทำให้ร่างกายเหนื่อยล้าจนหนักเกินไปก็ไม่ดีทำให้จิต ต้องไป รับสภาวธรรมอะไรที่มันหนักเกินไปก็ไม่ดีเอาให้มันพอดีพอดีไปนั่นนะ คือถ้าเกิดทางโลกเราก็จะบอกว่าให้มันเก่งกล้าสามารถให้มัน สุดๆไปเลยอย่างเงี้ยนะ แต่อันนี้มันไม่สุดไม่ได้ถ้าดีเกินไปก็ไม่ดี ให้มันพอดีพอดีอยู่ในความพอดีมันถึงจะเหมาะ กับ การที่จะไปสู่ความหลุดพ้น อยู่ในความเป็นกลางให้ได้ทุกเรื่อง หาความเป็นกลางในเรา จะได้ไม่เครียดจะได้ไม่ทุกข์ จะได้ไม่มีกิเลสตัณหาเข้ามาครอบงำได้ขณะที่เราย่อหย่อนอยู่ เคร่งครัดมากไปก็ทำให้เครียดทำให้เป็นทุกข์ ฉะนั้นหลักสูตรปฏิบัติห้าขั้นตอนนี้ก็เอามาจากศีลธรรมสมาธิปัญญานะนะ เอามาจากมรรคแปดนะนะ ถามว่าธรรมมาจากไหน ในเมื่อมรรคแปดมีแค่ศีลสมาธิปัญญาเอามาจาก ธรรมคำสอนของพุทธองค์นั้นบอกกึ่งพุทธกาลนี้ต้องมีธรรมะด้วยนะต้องมีแผนที่ที่ถูกต้อง แผนที่ท่านก็ส่งลงมาแล้วเนี่ย สามพันกว่าตอน ธรรมะคำสอนที่ถูกต้อง ที่เป็นสัจธรรมอย่างแท้จริงก็ส่งมาแล้ว ส่งมาจากไหนนะส่งมาจาก องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นนะมีพระเจ้าน้อย นำมาสู่โลก และทุกวันนี้พวกเรามหาวิทยาลัยธรรมิกราชหรือ ในสายสัมมาสัมพุทธะเนี่ย ปัจฉิมาสัมพุทธะเนี่ยสายธรรมเนี่ยสายธรรมที่พระพุทธเจ้าน้อย ที่พุทธองค์ให้มาตั้งขึ้นมาในโลกเนี่ย สายแห่ง องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตั้งแต่ องค์ปฐมจนถึงองค์สุดท้ายปัจฉิมา ปัจฉิมาก็คือสุดท้ายนั่นนะ สัมพุทธะก็คือองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์สุดท้ายก็คือองค์ปัจจุบันเนี่ย หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก องค์เนี่ยท่านตั้งเป็นสาย บารมีของพระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์ ที่จะดูแลในเส้นทางสายธรรมเนี่ย ก็เลยมีธรรมคำสอนที่ถูกส่งมาเรียกว่า ธรรมะกึ่งพุทธกาล ที่เป็นธรรมิกราชก็คือเป็นธรรมะที่เป็นธรรมราชาธรรมที่เป็นใหญ่กว่าธรรมทั้งปวง เพราะสอนให้ทำเพราะสอนให้ดวงจิตทั้งหลายได้รู้เส้นทางแห่งความหลุดพ้น อย่างแท้จริง ดังนั้นคำสอนที่เป็นคำสอนที่พื้นๆสอนให้รวยสอนให้ไปติดอยู่ในวัฏสงสารติดอยู่ในสวรรค์ติดอยู่ในพรหมโลกเนี่ย อันนั้นก็ยังไม่ใช่ธรรมที่เป็นธรรมะธรรมิกราช ธรรมิกราชก็จะสอนมุ่งตรงสู่นิพพานเนี่ย มุ่งตรงสู่ความพ้นทุกข์ สถานเดียวนั่นแหละไม่มีสถานอื่นไม่มี เป้าหมายอื่นเลยเป้าหมายเดียว เป้าหมายไปสู่พระนิพพาน ดังนั้นก็เลยไม่ค่อยมีใคร สามารถที่จะรู้จะเข้าใจในธรรมที่ละเอียดอ่อน ที่เป็นธรรมะชั้นสูงได้เท่าไหร่หรอก